สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดือนนี้ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งมีวันสำคัญคืออะไรคะวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีได้การใช้ในวันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้เราก็เลยพาทุกๆคนนะคะ มามูขอคู่ค่ะ ขอคู่เพื่อเราจะมีคนอยู่ด้วยกันในวันวาเลนไทน์ค่ะ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปมูสถานที่สำคัญเทพต่างๆนะของจีนของฮินดูนะคะ ที่คนนิยมติดอันดับ top 10 เลยค่ะ ในการไปไหว้เพื่อสมหวังในเรื่องของความรักกันนะคะ จะมีที่ไหนบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ จุดนี้นะคะเราก็เป็นจุดยอดนิยมกันค่ะ ก็คือที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่นะคะองค์เทพที่เราจะมาวันนี้ก็คือองค์พระตรีมูรติของเราค่ะ แต่ว่าการไหว้เทพฮินดูนะคะ ข้อปฏิบัติข้อหนึ่งก็คือ องค์แรกที่เราจะต้องไหว้ก่อนที่จะไปไหว้องค์เทพใดก็ตามเนี่ยก็คือเราต้องไหว้พระพิฆเนศก่อนฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแวะไปไหว้องค์พ่อพิฆเนศตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามไปไหว้พระตรีต่อค่ะไปกันค่ะ และตอนนี้นะคะหลังจากที่เราไหว้พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาไหว้พระตรีมูรติกันค่ะ ซึ่งของสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะต้องมีมาสำหรับการไหว้ก็คือดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ วันนี้เตรียมมานะคะ พวงมาลัยดอกกุหลาบสวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่พลาดแน่ค่ะ วันนี้ขอแล้วท่านต้องประทานให้แน่นอนค่ะ เราไปไหว้พระตรีมูรติด้วยกันเลยค่ะ จัดของกันค่ะ ไหว้พระแม่ลักษมีค่ะ ก็ต้องมีดอกบัวค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ นะคะ เขาก็เชื่อกันค่ะว่าเราเอาของสวยๆงามๆอย่างนี้นะคะ มาไหว้พระแม่ค่ะ พระแม่ก็ชื่นชอบของสวยงามจะได้ประทานพรให้เราค่ะ นี่นะคะ ก็จัดเรียงค่ะ เสร็จแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มสีแดงค่ะ แล้วก็ เทียนแดง แล้วก็อันนี้ขนมเป็นรูปดอกบัวอีกเช่นกันค่ะ ของโปรดพระแม่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองค่ะ เป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนชาวจีนนะคะ ที่นี่ก็ขึ้นชื่อทั้งเรื่องของการงานการเงินและที่สำคัญความรักค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่พลาดแน่นอนที่จะต้องมาแวะจุดนี้ในการขอพรของเราในวันนี้ค่ะ จะเป็นยังไงยังไงบ้างนะ ตามเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะมา นี่นะคะ เขียนชื่อนะคะ เราก็วันเดือนปีเกิดค่ะ จะได้รู้ว่าเราอะมาไหว้จริง ๆ ค่ะ นะคะ ทีกงค่ะไหว้5ดอกค่ะ นี่นะจุดที่2นะคะเจ้าแม่ทับทิมค่ะก็ทั้งหมด15ดอกก็คือ3ดอก5กระถางค่ะ ลืมบอกค่ะปักกระถางกลางกล่องนะคะ เขามีบอกไว้ค่ะที่3ค่ะเทพเจ้ามังกรเขียวนะคะตรงนี้ก็อีก3ดอกค่ะ เราไปจุดที่4ค่ะแปะกงนะคะอันนี้ก็อีก3ดอกค่ะ นี่เลยค่ะจุดที่5ค่ะเทพเจ้าตีโจเอียะหรือจริงๆก็คือเหมือนเจ้าที่เจ้าทางค่ะของคนจีนค่ะทั้งหมด5ดอกค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะก็จะเป็นหน้าประตูนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาข้างละ1ดอกค่ะ ก็ครบ7จุดจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ยากนะคะเพราะว่า เขาจะมีขั้นตอนอีกให้แล้วค่ะถ้าไม่รู้นะคะมาดูนี้ก่อนค่ะแล้วก็เรียงตามเลขเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เรียบร้อยสำหรับที่นี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สายมูของเราวันนี้ที่พาไปแต่ละที่นะคะเด็ดๆกันทั้งนั้นเลยนะคะยังไงเพื่อนๆมาไหว้ตามได้เลยนะคะแต่ที่สำคัญนะคะนอกจากจะไหว้คอนมูแล้วเนี่ยอย่าลืมเอาตัวออกจากบ้านด้วยนะคะเพราะว่าเทพต่างๆไม่มีบริการ Delivery ค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมีคู่กันในวาเลนไทน์นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆคะไม่น่าเชื่อเลยค่ะศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยค่ะเมื่อกี้เราไปไหว้ขอพรกันใช่ไหมคะเจอแล้วค่ะเจอเนื้อคู่ค่ะนี่เลยค่ะ